ให้เขาขวางทำไม เองดันออกต่อยดันออกฟันก็ผมพลิกแล้วอันนี้เองไปให้เขาขวางไม่รูดออกมา นั่งลง โอ้ยนั่งลงนั่งลง
เป็นไงพระประธาน
ครับ
รูดลงหน่อยก็ได้
มัน มัน ลักษณะมันแพ้ทางหรือมันไม่น่าจะใช่นะ
แพ้ทางแล้วก็ไม่ไหวแล้วเพราะแต่อยู่กับเชือกนี้ผมก็ยอมแล้วครับ
เหรอ
เพชรคะแนนอีกคนนะผมยกมือผมไม่สู้ครับ ผมยอมครับต่อยแบบนี้ตาย
เออ มันคือคนหนีจะจนติดเชือกใช่ไหม
เออ
มันชกยากใช่ไหม
แล้ว
ใช่
แล้วเขาเป็นต่อด้วยกระดูกดีกว่าด้วยแล้วเราไปเดินไปหาตีนอีก
อ่าฮะ อืม
โอ้ลำบากลำบากเหลือเกินเหนื่อยจริงๆทำมวยเนี่ย เออ
ยิ่งทำราคาก็ไม่ยิ่งเรามาเข้าใกล้เราเลยนะ
ยอมแล้ว
มีเสียงเจี้ยวเล็กๆน้อยๆนะ
อด อดคอมั่งเกี่ยวเลือกมั่งแล้วโอ้ยยอม
ครับ
bye bye ครับเพชรมรกตกับเพชรไทยแลนด์พระประธานยอม
เอา
เอาไอ้ที่มันชนมาด้วยกันเลยเหรอโอ
เออ้
มันนี่
เอาเลือกตัวใหม่ไม่ต้องข้องใจแล้วเอาตัวใหม่ดีกว่านะ
หนีอย่างเดียว
ครับผม
สองคนนี่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอายอมครับยอมยอม
ไล่ไม่ทันนะ
แต่ว่าไอ้น้ำหนักนี้วันนี้เป็นไง
น้ำหนักก็โอเคครับ
ได้ยังก็ถือว่าร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองประมาณนี้นะ
ก็เสนออยู่ร้อยยี่สิบถึงไม่เกินร้อยยี่สิบสอง
เออ ครับประมาณนี้
แต่ว่ามันต่อยยากเพราะมวยมันทรงมันเป็นรอง
ยิ่งเดินยิ่ง
พอเขากดคอได้หน่อยก็ไปแล้วราคา
อืม
ไม่รู้จะทำยังไง
อ่ะเอาใหม่มีอะไร วันนี้มันต้องไปแก้ไขยังไงแบบไหนอะไร
ก็อึดอัดครับทำอะไรไม่เป็นชิ้นไม่นานก็อึดอึดอัดครับ
อึดอัดนะ อัดนะอาชีพก็เยี่ยมกันวันนี้ถ้าพลิกมาได้นะเอามีอะไรคุยกับแฟนมวยทางบ้านหน่อยไหม
ครับ ก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับก็เต็มที่แล้วครับแต่มันทำอะไรพี่เขาไม่ได้ครับ
โอเค
ก็อึดอัดเหมือนกันครับ
ครับผมเอาโอเค สู้ๆน้องชาย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ถือว่าสองตัวนี้ขอบายเนาะ
เอาบายเอาบาย
ครับผม
สองตัวเพชรไทยแลนด์
บายครับ
ยอม
ยอมยอม
ฝากสื่อทั้งหมดเลยครับ bye bye ครับ ไม่สู้ครับ ยอมครับ
อ่า
ยอมครับ
ไปทางเจ้าพระประธานนะ